สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้มาพบกัน ใหม่นะครับในรอบเกือบเดือน ช่วงนี้ไม่มี วัตถุมงคลของหลวงปู่เข้าเลยนะครับช่วงนี้ ไม่มีเข้ามาถึงมือแต่ถ้าใครสนใจก็ทักได้นะครับมีแบ่งปันตลอดอยู่นะครับตะกรุดทหารพระเจ้าอยู่หัว หลวงปู่เจียมอติสโย มีนะครับติดต่อ ไอ ดี ไลน์นะครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด ไอ ดี ไลน์ค้นหาได้ดูครับมีชื่อผม นี่เป็นตะกรุดทหารพระเจ้าอยู่หัวนะครับปีสี่เก้าอย่างสวยเลยครับพี่ๆสวยเดิมๆเลยนะครับ ยังรุ่งๆอยู่เลย นี่ ตะกรุดทหารพระเจ้าอยู่หัวปีสี่เก้า หลวงปู่เสกไว้ให้ดีแล้วนะครับพี่ๆแท้ทันนะครับ เหรียญยังสวยอยู่นะครับแต่ลงในรูปทำไมมันดูไม่เห็นรุ้งนะ แต่ผมว่ามันยังรุ้งๆอยู่นะ องค์นี้สวยอยู่นะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ เนี่ยใกล้ๆเลยนะพี่ๆ โทรศัพท์นี้เริ่มใช้งานแล้วเดี๋ยว ได้ตังค์จะไปถอยโทรศัพท์ อันใหม่ครับ มาไว้ถ่ายคลิปโดยเฉพาะเลยจะได้ชัดๆหน่อย เส้นนี้ลายยันชัดเจนนะครับพี่ๆลายยันสวย ลายยันสวยมากเลยนะครับพี่ๆสนท่านไหนสนใจก็ add ไอ ดี ไลน์ได้เลยนะครับลายสวยมากครับตะกรุดทหารพระเจ้าอยู่หัวปีสี่เก้าเชือกแข็ง ใครสนใจสอบถามได้นะครับ ตะกรุดเสมาปีสองสองจัมโบ้กลางก็มีนะครับพี่ๆ เผื่อพี่ๆท่านไหนสนใจก็ ทักไป ไอ ดี ไลน์ได้ครับมีแบ่งปัน ไม่ได้มาลงให้ชมนานแล้วนะครับ ตะกรุดหลวงปู่นี่มีประสบการณ์มาเรื่อยๆนะครับพี่ๆช่วงนี้โอ้ยแข็ง คิวกินครับ ตะกรุดทหารพระเจ้าอยู่หัวนิยมทางภาคใต้นะครับ หรือพี่ๆท่านไหนอยากไปเก็บไว้ห้อยหน้ารถก็ได้นะครับพี่ๆ ห้อยหน้ารถได้ ก็อย่าลืมถ้าสนใจอยากทักไป จะขายผมก็รับเช่านะครับ ขออนุญาตของถึงก่อนนะครับโอนตัง ของไม่ถึงไม่กล้าโอนตังให้ก่อนนะครับพี่ๆถ้าทักไปขายให้ ก็คือถ้าของถึงอ่ะผม โอนตังให้ทันทีก็ เหมือนก่อนหน้านี้ เหมือนพี่ท่านหนึ่งส่งมาขายผมเหมือนกันขอบคุณมากเลยครับที่ไว้วางใจ ของถึงผมก็โอนตังให้แก แกสะดวกส่งมาให้ผมรู้ส่งจากไหนผมจำไม่ได้ตอนนั้นไม่ได้ลงด้วยครับเช่ามาปุ๊บเอามาลงหน้าเฟซ มีพี่ๆทักปิดเลยไม่ได้ลง YouTube ให้พี่ๆได้ดูเลย หรือเปล่านะผมก็ไม่จำไม่ได้ อันนี้เลี่ยมกรอบนี่แกะกรอบให้ดูครับอีกองค์ครับ อันนี้เหรียญเหรียญมากับตะกรุดเส้นนี้นะครับพี่ๆนี่เขาเลี่ยมกรอบมาผมแกะออก เนี่ยกรอบเลส กรอบเลสแบบนี้ นี่เลี่ยมกรอบมาแบบผิวแบบโอ้โหเทพๆเลยนะครับพี่ๆเทพๆเลยนะครับเนี่ยดำๆล่มดำสุดยอดเลยนะครับพี่ๆพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อดีไลน์ได้นะครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปดตะกรุดทหารพระเจ้าอยู่หัวปีสี่เก้าหรือปีสองสองผมก็มีนะครับตะกรุดเสมาหน้าแก่ปีสองสองผมมีแบ่งปันนะครับพี่ๆทักไปได้ เดี๋ยวจะมาลงให้ชมภายในเร็วๆนี้น่าจะไม่เกินวันเสาร์ เดี๋ยวลงให้ชมแน่นอนครับหนึ่งคลิปของตะกรุด ชุดเสมาปีสองสอง มีพวกพวกกันที่แกเช่าไปทีนี้เขาส่งมาขายคืน ราคาบอกตรงเลยครับเต็มอยู่พอสมควรนะครับพี่ๆผมซื้อมาราคาเต็มพอสมควรเลย ก็คือ ก็ต้องซื้อครับไม่มีไม่มี ตะกรุดลงปูลงช่อง นานแล้วเราก็ต้องหา หาเพื่อไว้มาลงช่องให้พี่ๆได้ดูกัน เดี๋ยวพี่ๆลืมกันครับเผื่อมีพี่ๆท่านไหนที่เขาต้องการสนใจเช่าหา ก็ทักหาผมได้นะครับ ไอไลน์ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปดตะกรุดทหารตอนนี้มีสองเส้นถ้าใครทักมาก็ได้ตามภาพนี้เลยครับเนี่ย มีสองเส้นนะครับ ราคาอยู่ตาม คุยกันทางหลังไมค์ครับหรือโทรมาก็ได้ครับ เก็บปลายทางไม่มีนะครับผมขายไปหลายเส้นแล้วครับพี่ๆถ้า ถ้าสนใจจริงไม่ต้องมีเก็บปลายทางครับโอนตังเสร็จส่งของประมาณสองวันสามวันก็ถึงแล้วครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ